มีวิธีมานำเสนอแบบใหม่ฮะการหาแหล่งน้ำเห็นไหมฮะแหล่งน้ำอยู่ฝั่งไหนนี่ฮะ มันก็จะหันไปตามแหล่งน้ำเนี่ยฮะ ตอนนี้นายช่างเขาก็ มาหาแหล่งน้ำว่าตรงนี้มีแหล่งน้ำไหมตรงไหนที่พื้นยวบอ่านายช่างเขาเห็นว่าตรงนี้ยวบก็ต้องทำเครื่องหมายไว้ อ่าเนี่ยเขาทำเครื่องหมายไว้ปั๊บเราก็จะหาต่อไปตรงไหนไม่ดีก็จะเข้าต่อไปเนี่ยวิธีใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะ นะฮะ เป็นเครื่องมือทันสมัยล้ำยุคตอนนี้เพิ่งผลิตมาใหม่เลยฮะเครื่องมือตัวนี้ ตอนนี้เป็นเครื่องมือที่เพิ่งผลิตมาใหม่เลย นะเพิ่งกำลัง กำลังเอามาทดลองเลยฮะเครื่องมือตัวนี้ก็แพงนะ น่าจะหลายแสนอยู่เครื่องมือตัวนี้ ใช้ ตอนนี้ทาง กรมตำรวจหรือกรมพลังงานกำลังจะหาซื้อไปใช้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ผมได้มาก่อนเนื่องด้วยว่าเป็นสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่ผลิตมาจากอ่า อ่าอ่าทาง อังกฤษหรือฝรั่งเศสเขานำมาใช้นะฮะนะฮะเป็นเครื่องมือนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะตามมาเรื่อยๆ นะเครื่องมือแบบนี้ใช้ได้นะฮะใครลองเอาไปใช้ด้วยนะครับขอบคุณครับ